ครับกับ simjung channel นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ กรมบัญชีกลางอัปเดต บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนสิงหาคม หกเจ็ด รับสิทธิอะไรบ้างพร้อมรายงานผลการจ่ายเงินเดือนกรกฎาคมพุ่ง สี่จุดเจ็ด พันล้าน นางสาวทิวาพรผาสุข รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่าโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้มีสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ซึ่งในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้รับสิทธิ์ดังนี้ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไปได้แก่ หนึ่ง วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ยื่นยืนยันตัวตน ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด และเริ่มใช้สิทธิ์ได้ หนึ่ง สิงหาคม หกเจ็ด จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง สอง วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน กรกฎาคมถึง กันยายน หกเจ็ด สาม วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ประกอบด้วย บขส รถไฟ ขสมก รถไฟฟ้า และรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมร่วมโครงการ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง เพิ่มเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือนที่ยืนยันตัวตน ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ถึง กรกฎาคม หกเจ็ด จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง สอง โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของผู้มีสิทธิ์หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ หรือผู้มอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาท ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ